มื้อนี้มาอัปเดตผลการค้นหา เด็กน้อยนะครับ ที่จมน้ำเมื่อวานนะครับ พี่น้อง ปรากฏว่าเมื่อคืนยุติการค้นหาอยู่ที่เวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ ฝนก็ตกมาแน่นะครับมื้อนี้ก็ ปรากฏว่าเช้านี้ก็ยังบ่ทันพ้อเด้อครับเด้อ หายังบ่พ้อเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ อยู่เฝ้าเบิดคืนนะครับ ก็มีเช้ามานี่ผู้ปกครองหรือว่าผู้มาให้กำลังใจก็ยังทยอยมาเรื่อยๆนะครับ น้ำก็ลดลงจากเมื่อวานอยู่นิดนึงนะครับ ปรากฏว่า เด็กที่จมน้ำยังบ่ทันพ้อนะครับบ่ฮู้ว่าอยู่ตำแหน่งใดหรือพิกัดใด นะครับนี่ พี่น้องนะครับ อันนี้คือเสาร์วันที่2นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ทางอำเภอเพิ่นก็มาเฝ้าอยู่เบิดคืนนะครับ นะครับเสาร์มากก็มีคนมาเบิ่งจักหน่อย อาจจะหลายขึ้นกว่านี้นะครับ อันนี้คือเสือกที่ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นได้ เตรียมไว้นะครับเบิ่งความรุนแรงของน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นตาย้านปานใดนะครับนี่ นะครับ ก็สิมีเรือนะครับ มีเรือนะครับ มีเรือมา ทุกคนก็ยังมาเบิ่งมาให้กำลังใจนะครับเจ้าหน้าที่ทั้ง กรมการปกครองเพิ่นก็มาตั้งเต็นท์เลยครับ ตั้งเต็นท์อยู่เฝ้าดูแลนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศประมาณ6 โมงเช้าเด้อครับนี่6 โมงเช้าเดี๋ยวให้ถ่ายเบิ่งบรรยากาศนะครับ ที่ว่าความรุนแรงของน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่ น้ำก็คือเด็กน้อยนะจะอยู่เทิงๆนะครับเล่นโดดโดดลงเทิงมันนี้ความแห้งของน้ำก็เฮ็ดให้ ลดลงมานี่นะครับ นี่ลดลงข้างใต้ ลดลงมานี่มันก็เลยเกิดน้ำหมุนน้ำหมุนนะครับ นี่เห็นบ่ น้ำหมุนอยู่นี่ ล่ะสิขึ้นไปก็ขึ้นบ่ได้มันค่ามอง น้ำไหลมาปะทะนะครับ เบิ่งพี่น้อง ความ รุนแรงนะครับ ของน้ำเนาะพี่น้อง เกิดน้ำหมุนนะครับ โอ้ยนะครับเป็นตาย้านนะครับอ้าวพี่น้องเบิ่งจังไดอัปเดตจังไดสิมาบอกพี่น้องอีกเด้อครับ เด้อนะครับ ติดตามเรื่อยๆนี่ตอนนี้จะมีเจ้าหน้าที่ทยอยมาเรื่อยๆคนก็มาหลายเรื่อยๆนะครับ ก็มาเบิ่งมาให้กำลังใจลูกหลานนะครับ ฝากถึงผู้ปกครองที่อยู่ บ้านใกล้น้ำหรือลูกหลานไปเล่นน้ำบ่อยๆก็ให้เป็นอุทาหรณ์เด้อว่าช่วงนี้น้ำหลากนะครับบ่ว่าจะอยู่ไส ก็ให้อันนั้นเด้อครับ เด้อให้ อิหยังล่ะ เบิ่งดูแลบอกว่าเกิดเหตุสลดขึ้นนะครับ บ่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ พี่น้อง นี่มาอัปเดตอาการละ อัปเดตเหตุการณ์ล่าสุดนะครับ ปรากฏว่ายังบ่ทันพ้อเด้อครับเด้อ นะครับ คนก็มาคอยให้กำลังใจหลายเด้อครับผม นะครับ มาให้กำลังใจหลาย เป็นกำลังใจซอยกันครับ ให้พ้อเร็ว ให้พ้อเร็วๆ นะครับเนาะ มันก็เป็นป่า ทางใต้เป็นป่านะครับ นี่ป่าน้ำก็บ่ค่อยเลิกปานใด เป็นป่าเป็นลำซอมนะครับ ยาวไปหลายหลายร้อยกิโลนะครับ หลายสิบกิโลนะครับ นี่ก็เบิ่งบรรยากาศนะครับ เหตุการณ์ต่างๆ นะครับ ก็ตอนนี้ก็บ่ทันพ้อนะครับเนาะ อ้าว จักหน่อยเจ้าหน้าที่ก็สิมาหลาย คนก็สิมาหลายขึ้นนะครับ มาเป็นกำลังใจซอยกันครับผม ขอให้พ้อไวๆ เด้อนะครับ สวัสดีครับ